กูรูหลายสำนักนะครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเงินเฟ้อเนี่ยมาแน่นะฮะจะมาชั่วคราวจะมาถาวรเนี่ยไม่รู้แต่ว่ามาแน่นะครับและแต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการรับมือกับเงินเฟ้อซื้อทรัพย์สินอะไร hedging ความเสี่ยงยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาเจาะลึกพอร์ตให้ฟังกันครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปจะชวนคุยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อและก็วิธีการจัดสรรจัดพอร์ตเพื่อเป็นไอเดียกับเพื่อนๆทุกคนนะครับบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงคริปโตเคอเรนซีนะว่าเฮ้ยสายสายคริปโตเนี่ยคงไม่ได้แบบเออมา hedging เงินเฟ้อด้วยทรัพย์สินอื่นกันอยู่แล้วนะครับแต่จะพาในมองในมุมของว่า hedge fund ระดับโลกหลายคนอย่างเช่นคุณเรดิโอนะครับวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยนะครับเขามีความตื่นกลัวหรือตื่นรู้ด้านเงินเฟ้อมากน้อยแค่ไหนและกำลังจัดการพอร์ตของเขาเพื่อรับมือกับแรงกระแทกด้านเงินเฟ้อได้อย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งจริงๆเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วเนาะต่อให้คนที่แบบว่าเออคิดว่าเศรษฐกิจมันดีหรือมองในแง่บวกแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ยังพูดว่าเงินเฟ้อมาแน่แต่เพียงแต่ว่าจะเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวนะครับแต่คนอาชีพมองลบเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าเอ้ยเฟ้อแน่เฟ้อแรงแล้วเฟ้อนานนะครับแต่ไม่ว่าจะชั่วคราวหรือเฟ้อนานสุดท้ายเนี่ยปีหน้าคนมองตรงกันว่าเฟ้อชัวร์ๆพอเห็นภาพใช่ไหมครับทำให้มีหลายสำนักเนี่ยออกมาประเมินนะครับว่าความเสี่ยงของตลาดทุนตลาดหุ้นในปีหน้าท่ามกลางเงินเฟ้อเนี่ยจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับเจ้าแรกเลยนะครับผมยกไปถึง Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs เองก็เป็นวาณิชธนกิจชื่อดังอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าโอเค inflation เนี่ยมาเนี่ยแย่แน่ๆเลยนะครับแต่เขายังแนะนำนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือเขามองว่าหุ้นก็เป็นสิ่งที่จะ hedging นะครับหรือว่าเป็น asset ที่สามารถบอกว่าต่อต้านประทังต่อสู้กับเงินเฟ้อได้นั่นเองครับโดยเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะเติบโตขึ้นอีกด้วยนะซึ่งอันนี้เราเคยคุยกันถึงเรื่อง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถูกไหมครับว่าปีหน้าหลายคนมองยังไงซึ่ง Goldman Sachs นะครับมองบวกนะฮะแล้วเขาให้ปัจจัยว่าเงินเฟ้อนี่แหละทำให้พวกราคาทรัพย์สินต่างๆนานาทรัพย์สินที่หนึ่งก็คือเรื่องของรายได้ของแต่ละบริษัทเติบโตขึ้นด้วยนะครับบวกกับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเติบโตขึ้นตามเงินเฟ้อด้วยครับเพราะคำว่าหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะรักษามูลค่าแท้จริงได้นั่นเองครับเพราะจริงๆเนี่ยเบื้องหลังหุ้นเนี่ยนะครับอาจจะมีที่ดินหรือมีสินค้าบริการต่างๆนะที่มันก็ล้อกับเงินเฟ้อเลยสมมติเราพูดถึงไข่ไก่อย่างเงี้ยถ้าเงินเฟ้อไข่ไก่อาจจะราคาขึ้นทำให้รายได้เติบโตขึ้นและทำให้หุ้นเนี่ยอาจจะขึ้นได้นะครับหรือแม้ทั้งหุ้นเนี่ยอาจจะแบบว่าเอออยู่เท่าเดิมนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเงินมันเสื่อมค่าหุ้นก็เลยดูที่มีราคาที่เติบโตขึ้นนั่นเองครับแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับ Goldman Sachs นะครับล่าสุดบริษัทธุรกิจชื่อดังเจ้าหนึ่งนะก็ Morgan Stanley นะครับออกมาเห็นด้วยนะว่าเงินเฟ้อชัวร์ๆเห็นด้วยเงินเฟ้อนะแต่เขามองว่าตอนนี้เนี่ยให้หลีกเลี่ยงหุ้นอเมริกาและก็บอนด์ของอเมริกาเอาไว้นะครับและบอกได้ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะร่วงต่อจากนี้ด้วยฮะหมายความว่าที่ธีมเงินเฟ้อเดียวกันบางคนมองบวกมองหุ้นขึ้นบางคนมองลบมองหุ้นร่วงนั่นเองครับซึ่งอันนี้เรื่องถูกเรื่องผิดเนี่ยมันคงจะตัดสินกันไม่ได้นะครับเพราะมันต้องดูด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยมีการ action ธนาคารกลางมัน action อย่างไรบ้างจะเพิ่มดอกเบี้ยแรงแค่ไหน กดดันตลาดหุ้นมากเท่าไหร่หรือจะเพิ่มน้อยเงินเฟ้อเฟ้อกว่าอะไรเงี้ยบังคับมันต้องดู action จากทางธนาคารกลางเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยด้วยเนาะจะดูว่าหุ้นจะโตหรือไม่โตยังไงนะครับแต่ว่าอย่าเถียงกันเลยครับยังไงเงินเฟ้อค่อนข้างชัวร์นะครับวันนี้ผมจะไปเจาะพอร์ตเลยว่าตอนนี้คนระดับโลกอย่างเช่นนายคนนี้ครับชื่อว่า Ray Dalio ฮะเป็นเจ้าของ hedge fund อันดับหนึ่งของโลกนะซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยหลายคนเริ่มไม่ค่อยเชื่อแกเท่าไหร่แล้วนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเออแกทำผลตอบแทนต่ำกว่าตลาดค่อนข้างหลายค่อนข้างเยอะเลยหลายปีใกล้ๆกันเนี่ยนะครับทำให้คนเนี่ยก็แบบแม่จานจะเชื่อได้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เขาเห็นความเสี่ยงอะไรนั่นคือเรื่อง inflation ความเสี่ยงเดียวกันเลยนะครับและเขายังบอกอีกว่าอเมริกาเนี่ยประสบปัญหาโครงสร้างหลายๆด้านนะครับการขาดดุลที่เติบโตขึ้นตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าดัชนี ซี พี ไอ เนี่ยก็เติบโตขึ้นรุนแรงในรอบสามสิบปีเลยครับซึ่งเลเนี่ยก็ยังคง step นะ cash is trash นะครับการถือเงินสดมากเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเลยอันนี้สำหรับเลนะครับสำหรับเลนะฮะ cash is trash ถูกไหมเขาเลยถือเงินสดค่อนข้างน้อยครับและไปถือทรัพย์สินสินค้าโภคภัณฑ์หนึ่งนั่นคือทองคำนั่นเองครับเพราะเขามองว่าเงินเสื่อมค่าถูกไหมฮะแต่ทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยที่มันแบบไม่ได้มี supply ใหม่ๆเติบโตมามากมายเนี่ยอาจจะรักษามูลค่ามันได้ท่ามกลางเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งหลายคนก็รู้ว่าทางคุณเรเนี่ยนะครับค่อนข้างโน้มเอียงไปทางจีนถูกไหมประเทศอื่นๆนอกอเมริกาและบอกอเมริกาเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ให้ถือทองชวนให้ถือทองด้วยนะครับแต่เรามาดูพอร์ตเขาซิว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาคิดเนี่ยกับสิ่งที่เขาลงทุนเนี่ยนะครับโอเคมันสอดคล้องกันโน้มเอียงกันมากแค่ไหนนะครับและนี่คือพอร์ตของทางกองทุน hedge fund ชื่อดังนะครับ Bridgewater นะครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับในล่าสุดเลยนะฮะอันดับแรกก็ถืออะไรครับสามอันดับแรกเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าเป็น emerging market นะครับซึ่งสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและอีกทั้งเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงเลยนะครับมีการเพิ่มด้วยนะ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าการปรับพอร์ตของคุณเรเนี่ยนะฮะเอ่อกำลังมุ่งเน้นไปทาง emerging market นะครับซึ่งจริงๆหลายๆส่วนเนี่ยก็เป็นของจีนอะไรแบบนี้ครับก็เรียกว่า overweight ไปค่อนข้างเยอะเลยกินสัดส่วนทั้งหมดประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเยอะของพอร์ตเลยนะฮะซึ่งถ้าหากมองในมุมนี้ว่าเขาก็พูดจริงทำจริงนะพูดว่าเฮ้ยหนี ยู เอส เขาก็หนี ยู เอส จริงๆนะครับน่าจะเป็นมุมมองที่คล้ายๆกับทาง Morgan Stanley ที่เชิญชวนนักลงทุนเนี่ยให้ออกจาก ยู เอส นั่นเองครับแต่ถามว่าเขามีหุ้นของ ยู เอส ไหมก็ถือว่ามีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะลงเป็นรายตัวซะมากกว่านะฮะมีอะไรบ้างหนึ่งคือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับลงไป สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ Walmart นะครับ พี แอนด์ จี ฮะ Alibaba Johnson แอนด์ Johnson Coca-Cola Pepsi นะครับและอันนี้ก็คือ Gold Trust นั่นเองนะฮะซึ่งทองคำเนี่ยก็ถือว่าเยอะไหมก็ติดอันดับติด top แล้วกันนะนะครับมา สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายคนบอกว่าโอ้โห สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะแล้วเหรอเออเยอะแล้วนะครับปกติกองทุนพวกนี้ก็จะกระจายความเสี่ยงนะซึ่งมีการปรับพอร์ตครับเปลี่ยนแปลงกว่า สี่สิบเจ็ จ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งหากดูการสัมพันธ์กันนะครับระหว่างหุ้นที่เขาลงตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันดับแรกก็ Walmart ถูกไหม Walmart ก็เป็นหุ้นค้าปลีกนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าเออมันก็สามารถทำเรื่องรายได้หรือ cash flow ได้ค่อนข้างดีเป็นหุ้น blue chip นะหุ้นใหญ่ตัวหนึ่งเลยนะครับต่อให้เงินเฟ้อเนี่ยพวกนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าราคาสินค้าอะไรที่มันเติบโตขึ้นถูกไหมฮะต่อไปครับ Pepsi ครับ Pepsi นี่ก็รู้แล้วเป็นสินค้าที่แบบว่าเราบริโภคกันทุกวันเนาะไม่ว่าเศรษฐกิจดีจะแย่ Pepsi ก็ยังขายได้ก็ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่มตั้งรับตัวหนึ่งนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยเรามาแท็กของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตกันดีกว่านะครับก็เรียกว่าสองคนนี้ทั้งคุณปู่กับคุณเรเนี่ยนะครับมุมมองค่อนข้างต่างกันนะแต่ก็เป็นสายแบบพื้นฐานทั้งคู่นะครับเร macro นะแต่คุณปู่นี่สาย วี ไอ นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณปู่แทบจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงพอร์ตเท่าไหร่นะครับก็ยังถือเงินสดที่เป็นแบรนด์มหาศาลอยู่ก็เรียกว่าตรงข้ามกันเลยนะคุณเรนี่บอกว่า cash is trash นะครับหรือว่าเงินสดคือขยะนะครับแต่คุณปู่นี่คือ cash is king king นะฮะโอเคดังนั้นเนี่ยเอ๊ะเราถืออะไรบ้างที่สุดแล้วนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่ม Bank of America นะครับ American Express แล้วก็ Apple นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นพวกสินค้าเพียบตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นพวกบริโภคอ่ะสินค้าของกินอะไรพวกนี้นะครับก็เห็นว่าเป็นหุ้นกลุ่มตั้งรับเหมือนกันนะฮะก็ชัดเจนครับเต็มที่ใช่ไหม Apple Bank of America American Express Coca-Cola นะครับซึ่งก่อนนี้คุณปู่เนี่ยก็ไปลงทุนในพวกหุ้นกลุ่มกลุ่มค้าปลีกนะครับในญี่ปุ่นด้วยนะก็เรียกว่าเป็นที่เข้มแข็งอาจจะกระจายความเสี่ยงออกจากสหรัฐบ้างหรือเปล่านะฮะแต่ส่วนใหญ่นะยังลงทุนในสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับซึ่งเฮ้ยสองคนนี้ต่างกันเลยนะผมผมชอบที่มุมมองก็ต่างกันนะครับหนึ่งคือคุณเรออกนอกอเมริกานะครับไป emerging market ถูกไหมฮะแล้วก็ซื้อทองคำนะแต่คุณปู่นี่นะครับถือเงินสดเยอะนะครับเรไม่ถือคุณปู่ถือเงินสดเยอะทองคำแกก็ไม่ถือด้วยนะครับแล้วแกก็แบบไปซื้อพวกหุ้นอเมริกาที่เป็นตัวแข็งๆตัวใหญ่เยอะเหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยในสถานการณ์เดียวกันบางครั้งการตัดสินใจเลือกหุ้นเองก็จะต่างกันด้วยนั้นคุณลองใช้ไอเดียนี้นะครับเอาไปปรับพอร์ตแล้วก็ไปดูว่าเราควรจะลงทุนอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างทองคำไหมเงินสดหรือเปล่าตามที่คุณปู่บอกหรือว่าลงทุนหุ้นตัวใหญ่ blue chip อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับแต่สายคริปโตก็คงมีตัวเลือกในใจอยู่แล้วแหละนะครับคงไม่พูดถึงแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็เอามาเท่านี้เพื่อจะแชร์ไอเดียให้ฟังว่าเออมันเป็นอะไรยังไงเพื่อคุณได้ตัดสินใจการลงทุนของตัวคุณเองนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะถ้าอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในภายใต้คลิปนี้เลยกดสมัครสมาชิกข้างล่างนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองก็จะมีบท research ระดับโลก Macro Economics นะครับทองคำ DeFi Crypto Ethereum Bitcoin อะไรเงี้ยก็จะมีมาเยอะๆแล้วมีกลุ่มให้พูดคุยกันด้วยนะเพื่อจะแลกเปลี่ยนได้ทันการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.